คนเกิดวันอาทิตย์ในเรื่องการงาน การงานคุณจะประสบความสำเร็จอย่างงดงาม ช่วงนี้การงานธุรกิจอยู่ในช่วงที่สดใสสุขสกาวมากนะไม่ว่าจะเป็นงานเก่า ธุรกิจเก่า หรืองานธุรกิจใหม่ ทุกอย่างที่เริ่มต้นทำจะประสบความสำเร็จอย่างงดงาม คุณไม่ต้องห่วงเลยในเรื่องงานนะครับ ในเรื่องการเงิน ปัญหาเก่าๆเรื่องการเงินคุณจะหมุนกลับมาอีกแล้วนะครับ และส่วนมากปัญหาการเงินที่เกิดขึ้นเนี่ย เกิดจากตัวคุณเองอ่ะเหมือนกับคุณ หาเรื่องใส่ตัวในเรื่องการเงินเองนะมันก็เลยวนกลับมาอยู่นั่นแหละในเรื่อง ปัญหาเก่าๆที่เคยเกิดขึ้น ในเรื่องความรักนะคุณมีความทุกข์ความกังวลใจหม่นหมองมากเลยเกี่ยวกับเรื่องความรักช่วงนี้นะครับ มันเหมือนกับความรักคุณมันขาดนั่นขาดนี่ขาดโน่นมันไม่สมบูรณ์เลยนะครับ ความสุขนี่หายากเหลือเกินกับความรักช่วงนี้นะครับ การติดต่อคนรักก็ยาก ไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรือไกลก็ดูเหมือนกับติดต่อยากเหลือเกินนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ว่าความเข้าใจ ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจกันเท่าไหร่ เพราะนั้นช่วงนี้ รู้สึกตัวเราไม่ค่อยดีเลยกับเรื่องความรักนะครับ